สวัสดีค่ะ หมอชื่อวาสินีเทียนทองนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสาขาเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่พบบ่อยในประเทศไทยคือโรคอะไรบ้างครับ
ค่ะก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะคำเราก็บอกอยู่แล้วค่ะว่าเป็นโรคติดเชื้อที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคะจริงๆมีหลายโรคเลยค่ะแต่โรคที่เป็นปัญหาหลักๆในประเทศไทยเรานะคะโรคแรกก็คือ HIV นะคะที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะนอกจากนี้ก็มีโรคซิฟิลิสหนองในแท้หนองในเทียมหูดหงอนไก่แล้วก็โรคเริมค่ะ
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่จะส่งผลกระทบต่อทารกหากเกิดการตั้งครรภ์มีอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วทุกโรคที่กล่าวมานะคะก็ส่งผลต่อทารกในครรภ์ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าโรคหลักๆเลยที่เราเป็นกังวลใจกันเลยค่ะก็คืออันดับแรกคือโรค HIV นะคะรองลงมาก็คือเรื่องของซิฟิลิสค่ะ
ในกรณีที่แม่ติดเชื้อ HIV จะสามารถตั้งครรภ์ได้หรือไม่ครับ ถ้าตั้งครรภ์จะส่งผลกระทบต่อทารกในครรภ์หรือไม่
ค่ะสำหรับสตรีที่ติดเชื้อ HIV อยู่แล้วนะคะถ้าเราทราบว่าเรามีเชื้อตัวนี้อยู่แล้วเราก็แนะนำให้รักษากับคุณหมอทางด้านอายุรแพทย์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะหมายความว่าให้เชื้อไวรัสเนี่ยน้อยที่สุดที่เป็นไปได้ค่ะเพื่อลดการติดเชื้อจากคุณแม่ไปสู่ลูกค่ะในระหว่างที่ตั้งครรภ์นะคะลูกเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากการติดเชื้อ HIV ของคุณแม่ค่ะแต่ว่าในทางกลับกันนะคะถ้าหากเชื้อไวรัสนี้ถ่ายทอดจากคุณแม่ไปสู่ลูกแล้วนะคะหลังคลอดหากเด็กมีเชื้อ HIV อยู่ตั้งแต่เขายังเล็กๆค่ะกว่าเขาจะโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเชื้อนี้อาจจะทำร้ายเขาได้นะคะอาจจะทำให้เขาติดเชื้อฉวยโอกาสต่างๆแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนในอนาคตได้ค่ะจริงๆแล้วโรคฉวยโอกาสนี้ค่ะมีหลายชนิดเลยนะคะตั้งแต่การติดเชื้อราในปอดนะคะการที่ภูมิคุ้มกันเขาลดลงแปลว่าเขามีโอกาสติดเชื้ออื่นๆแทรกซ้อนเพิ่มขึ้นได้ค่ะ
เราจะสามารถป้องกันการติดเชื้อ HIV จากแม่สู่ลูกได้อย่างไรครับ
ในคุณแม่ที่ติดเชื้อ HIV แล้วกังวลใจนะคะต้องการมีบุตรทำอย่างไรดีนะคะอันดับแรกเลยค่ะก่อนที่จะตั้งครรภ์เราควรจะวางแผนก่อนนะคะโดยการทำให้เชื้อในตัวเราเนี่ยปริมาณน้อยที่สุดอย่างที่กล่าวไปสักครู่นะคะรักษาสุขภาพตัวเองค่ะให้ดีไม่ติดเชื้อฉวยโอกาสต่างๆเพื่อให้เราสุขภาพแข็งแรงพร้อมจะตั้งครรภ์นะคะส่วนในระหว่างตั้งครรภ์ควรแจ้งประวัตินี้กับคุณหมอที่ฝากครรภ์ค่ะเพื่อให้เขาสามารถตรวจติดตามคุณแม่ได้อย่างดีมากขึ้นนะคะนอกจากนี้ในระหว่างที่ตั้งครรภ์ค่ะเราจะมีการตรวจปริมาณไวรัสเพื่อดูว่าปริมาณไวรัสของคุณแม่เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อวางแผนในการให้ยาแล้วก็วางแผนช่องทางคลอดที่เหมาะสมด้วยค่ะ
กรณีที่แม่ติดเชื้อซิฟิลิสควรดูแลตัวเองอย่างไรเพื่อที่จะวางแผนการมีบุตรครับ
สำหรับเชื้อซิฟิลิสนะคะโรคนี้เนี่ยค่ะสามารถส่งผลกับลูกได้ตั้งแต่ในครรภ์เลยค่ะโดยลูกเนี่ยอาจจะมีภาวะตัวเล็กนะคะการภาวะคลอดก่อนกำหนดได้ดังนั้นหากเราเป็นโรคนี้ก็แนะนำให้รักษาก่อนค่ะ
ถ้าเป็นซิฟิลิสในขณะตั้งครรภ์แล้วควรปฏิบัติตัวอย่างไรครับและลูกจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคซิฟิลิสแต่กำเนิดหรือไม่ครับ
ในระหว่างตั้งครรภ์นะคะหากเรามีอาการที่ทำให้สงสัยโรคซิฟิลิสนะคะก็ควรจะแจ้งแพทย์ที่เราฝากครรภ์ด้วยค่ะเพื่อเขาจะได้ตรวจดูนะคะว่าเราเนี่ยเป็นโรคนี้จริงหรือไม่ โรคอยู่ในระยะไหนนะคะ แล้วก็ให้ยาในการรักษาที่เหมาะสมค่ะ หากได้รับการรักษาที่เหมาะสมแล้วโอกาสถ่ายทอดไปยังลูกก็น้อยมากๆค่ะสำหรับการเสี่ยงที่จะถ่ายทอดจากคุณแม่ไปถึงลูกนะคะ หากคุณแม่เนี่ยค่ะมีโรคซิฟิลิสที่เชื้อกำลังเยอะอยู่เนี่ยค่ะ ก็มีโอกาสมากๆนะคะ ที่ลูกอาจติดเชื้อนี้ได้ ดังนั้นหากเรามีโรคนี้ก็แนะนำรีบรักษาค่ะ
มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นที่ควรตรวจก่อนตั้งครรภ์อีกไหมครับ
สำหรับในปัจจุบันนี้นะคะ เวลาเรามาฝากครรภ์ค่ะ แพทย์ที่ฝากครรภ์เนี่ยค่ะก็จะมีการตรวจคัดกรองโรคต่างๆนะคะ ที่สามารถถ่ายทอดจากแม่ไปสู่ลูกได้ ดังที่เรากล่าวไปค่ะ 1 ก็คือเชื้อ HIV นะคะ 2 ก็คือซิฟิลิสนะคะ และ 3 ก็คือโรคไวรัสตับอักเสบบีนั่นเองค่ะ
วิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสมในระหว่างรักษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ควรใช้วิธีใดครับ
สำหรับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ชื่อเราก็บอกอยู่แล้วว่าติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์นะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องมีการป้องกันที่เหมาะสมโดยการใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ค่ะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ สามารถถ่ายทอดจากแม่ไปสู่ลูกได้ค่ะ แต่ว่าหากเราได้รับการตรวจคัดกรองและการรักษาที่เหมาะสมแล้วนะคะ การติดต่อจากแม่ไปสู่ลูกก็ไม่น่ากังวลอย่างที่คิดค่ะ